เราเป็นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ คือเข้าไปก็เวลาเขาพูดคือมันเร็ว ก็อาศัยในการดูหนัง หรืออ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษ เยอะๆ หรือว่าเดี๋ยวนี้โปรแกรม iPhone มันสามารถช่วยเราได้เยอะ มีการ translate อะไรที่เราไม่เข้าใจเนี่ย เราก็เปิดดิกเลย พอเปิดดิกในมือถือเราก็นึกท่องคำนั้นๆเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบมิ้นมันก็เป็นคนที่แบบลืมง่าย เป็นคนที่ความจำแบบ คือเราต้องทำอะไรหลายอย่างในวันหนึ่ง มันก็จะต้องแบบบางทีเราก็ทำเป็นการ์ดคำศัพท์ติดตัวไว้อะค่ะ สมัยตอนแบบเอนทานก็จะแบบข้างหน้าเป็นภาษาอังกฤษ ข้างหลังเป็นคำแปล แล้วก็ใส่ห่วงไว้อันนึง คือมันพกง่าย มันไม่เหมือนดิกหรืออะไรที่เราต้องพกเยอะๆ อันนี้มันก็แค่นี้เอง แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูได้ง่ายๆ ตอนเล่นละครกับจิกกี้อยู่ประมาณม.1 ม.2 อะไรที่เราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือเพื่อนเพื่อนสนิทเราก็จะมีมากกี้มีอเล็กซ์ที่แบบเขาเป็นนานาชาติอยู่แล้ว เขาก็จะช่วยเราได้ในเรื่องของภาษา สมัยก่อนนี่คำว่าแบบ reserve ที่แปลว่าจองยังไม่เข้าใจเลยค่ะ เราเป็นเด็กที่แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษเพราะรู้สึกว่าไม่ชอบ มันเป็นภาษาที่แบบมันเป็นอะไรที่เราไม่ถนัด เราก็แบบไปร้านอาหาร แล้วเราก็เห็นคำว่า reserve เราก็ถามว่าแบบ โต๊ะนี้มันเต็มหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ทำนองนี้พี่ก็บอกอะไรแกไม่รู้จักคำว่า reserve หรอว่ามันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็เลยแบบอุ๊ยหน้าแตกอ่ะเออจำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อะไรที่เราไม่เข้าใจนี่แหละค่ะ เราก็จะถามพี่เขา แล้วพี่เขาก็คืออธิบายบางทีก็อธิบายเป็นเรื่องตลก ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเวลาคุยกับเพื่อนแล้วก็แบบ really อะไรอย่างเงี้ยแบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราคุยกันแล้วเวลาเพื่อนชอบเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบบางทีเราพูดติดอะไรก็อืมอืมอืม อืมไว้ก่อน ภาษาอังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยมันจะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย มันอยู่ที่ตัวเราอยากเรียนรู้ สมัยก่อนมิ้นก็เป็นเด็กที่กลัวการพูด กลัวการพูดภาษาอังกฤษมาก เพราะว่า สมัยเด็กๆเราไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ แล้วพอเรามาเรียนอินเตอร์เนี่ยมันได้เจอเพื่อนได้เจออะไรหลายๆอย่าง มันทำให้แบบคนไทยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยกล้าพูด แต่พอพูดไปเถอะค่ะ พูดผิดพูดถูกลองๆไป <laughs> เพราะทุกวันนี้เราก็ ต้องกล้าแสดงออกให้มันมากขึ้น มันจะทำให้เราเนี่ยได้ภาษา พอเรายิ่งกล้า เรายิ่ง ลองผิดลองถูก การหน้าแตกนะมันไม่ใช่ไม่สิ่งไม่ดี การหน้าแตกมันทำให้รู้ว่า อุ๊ย เราพูดคำนี้ผิด พอเราหน้าแตกแล้วหลังจากนั้นเราจะไม่พูดอีกเลยค่ะ ก็จริงๆท่องคำศัพท์ วันละ 5 คำก็ได้นะคะ อย่างที่มิ้นแนะนำคือทำเป็นการ์ดง่ายๆเลยอันเล็กๆ เขียนข้างหน้าอย่างเช่น dog ข้างหลังเป็นหมาอะไรเงี้ย เราก็ลองทำไปเรื่อยๆ เราพกติดตัวสักแบบปึกนึง เราพกไปไหนมาไหนตลอดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบมีความศัพท์มากขึ้น พอเราได้คำศัพท์มากขึ้นเนี่ย เราก็สามารถเรียงประโยคได้เองค่ะ เจอกับมิ้นได้ที่นิตยสาร I Get English ฉบับพฤศจิกายนนี้นะคะ